โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ Mask Carnival นะเทศกาลหน้ากากนะครับ มา เดี๋ยวนี้เป็นตัน1 บาทนะ bet สูงสุดอยู่ที่400เกมนี้ไม่สามารถซื้อ feature ได้นะครับเป็นแบบสล็อตแบบ ไหลไปทางซ้ายคล้ายๆคิวพัตตานะเกมนี้เอาวันนี้ทุนมาที่ 3,000 นะ แต่ผมให้เล่นเหลือแค่ 2,000 แล้วกันนะถ้ามันไม่แตก หมด50หมุนนี้ เข้า scatter 3ตัวนะครับเกมนี้ คล้ายๆคิวพัตตาเกมนี้ค่อยๆไหลไปแต่ออกไหลออกไปทางจากขวาไปซ้ายนะ เอาไหลไปลูกพี่ คิวมาโอ้ไม่มา เอามีไหล โอ้ย อุ้ยได้หน้ากากต่อ ตัวแพงด้วย เอาหมด เอา ตอนนี้ขาดทุนอยู่ที่300นะครับ ไม่รู้จะบวกหรือเปล่าวันนี้ เฮ้ยคูณ5แล้วโอ้ยไหลต่อได้อยู่ เหลือ20หมุนครับ โอ้โห scatter 2ตัว <laughs> ปิดท้ายอ่ะโอเคเล่นพอปากพออมคอนะครับทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไม่แตกนะครับ